สวัสดีค่ะ Am pig farm ฟาร์มหมูอารมณ์ดีนะคะ เช่นเคยค่ะ ช่องของเรานะคะจะนำเสนอสาระดีๆเกี่ยวกับการเลี้ยงหมูมาฝากคุณผู้ชมกันนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ อาบน้ำให้น้องเสร็จแล้วนะคะกำลังหลับ นะคะ หลับปุ๋ยเลยนะทุกคน กินอิ่มนอนหลับนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วง รอจับนะคะ ช่วงนี้รอจับ ก็ ไม่มีอะไรเยอะนะคะ ในช่วง ที่รอจับนะคะ หมู ไม่มีอะไรมาก ก็แค่อาบน้ำให้อาหารล้างคอก แค่นั้นเองนะคะ เอาวันนี้นะคะ มีสาระดีๆมาฝากคุณผู้ชมเช่นเคยนะคะ การลงหมูเลี้ยงหมูเนี่ยนะคะ หลายคนก็คงจะพอทราบนะคะว่า หมูตัวผู้ที่เราเอามาลงเนี่ย เขาจะทำการตอน หรือว่าทำหมันมาก่อนที่เราจะเอามาลงแล้วนะคะ ทำหมันตั้งแต่ตอนตัวเล็กๆมาแล้วนะคะ แล้วทีนี้ เคยสงสัยไหมคะว่า ทำไมจะต้องตอนนะคะ หลายคนที่เลี้ยงลูกหมู หรือว่า เลี้ยงแม่พันธุ์เพื่อที่จะขายลูกหมูเนี่ย อาจจะเคยสงสัยนะคะว่าลูกหมูเนี่ย เราไม่ต้องตอนได้ไหม มันสามารถเอามาขุนได้ไหมนะคะ สาเหตุหลักๆเลยนะคะ สาเหตุที่ จะต้องตอนหรือว่าทำหมันลูกหมูเนี่ย ก็เพราะว่า 1 ในตัวลูกหมูเนี่ย ในตัวหมูตัวผู้นะคะ ในหมูตัวผู้ วัยเจริญพันธุ์ หรือว่าเวลาที่เขาโตเป็นหนุ่มเนี่ย เขาจะมีฮอร์โมนตัวหนึ่งที่ชื่อว่าฮอร์โมนเพศผู้นะคะ ซึ่งฮอร์โมนตัวนี้เนี่ย มันจะทำให้กลิ่น ทำให้เนื้อหมูมีกลิ่นสาบนะคะ มีกลิ่นสาบในเนื้อหมูนั่นเองนะคะ ซึ่งไม่เป็นที่นิยมนะคะ ในผู้บริโภค เขาก็เลยต้องทำการตอนหรือว่าทำหมันนั่นเองนะคะ ส่วนมากก็จะตอนมาแล้วนะคะ ตั้งแต่ตอนตัวเล็กๆแล้วนะคะ เพราะว่า หมูตัวเล็กๆเนี่ยจะจับง่ายกว่านะคะ แล้วก็แผลก็จะแห้งเร็ว แล้วก็ เขาก็จะไม่เครียดด้วยนะคะ ถ้ามาทำตอนโตนี่แผลแห้งช้า เดี๋ยวก็จะมีอาการอื่นแทรกซ้อนด้วยนะคะ เวลาแผลไม่หายง่ายนะคะ ต่อไปสาเหตุที่2ก็คือ เวลาถ้าเราไม่ทำหมันเนี่ย เวลาเขาโตขึ้นโตเป็นหนุ่มเนี่ย ลองสังเกตดูนะคะ เขาจะมีอาการคึกทุกคน พูดง่ายๆเลย คือหมูตัวผู้วัยเป็นหนุ่มแล้วเนี่ย เขาจะมีอาการคึกแล้วส่วนมากสัตว์เนี่ย เวลามีอาการคึกมันจะกินอาหารน้อยลง แล้วก็จะมุ่ง จะปีนตัวโน้นตัวนี้ทีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะเห็นบ่อยๆขนาดว่าตอนมาแล้วทำหมันมาแล้ว พอถึงวัยหนึ่งก็จะยังมีให้เห็นอยู่นะคะ ลองสังเกตดูนะคะ นั่นแหละนะคะ นั่นก็คือสาเหตุที่เขาต้อง ตอนหมูนะคะ เพราะว่าพอเขาคึกเขาไม่กินอาหารแล้วเขาจะโตช้าเนี่ยก็คือ พูดง่ายๆก็คือเพื่อให้เขาโตไวนั่นเองนะคะ ค่ะ นี่ก็คือสาระเล็กๆน้อยๆนะคะ ที่นำมาฝากคุณผู้ชมกันนะคะ ขอบพระคุณอีกครั้งสำหรับการรับชมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจ ในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ